อ่ะนะฮะเดี๋ยววันนี้มา แจ้งประเด็นดราม่าอีกหนึ่งคลิปเดียวกัน
ฝากระโปรงมันรุ่น
นะฮะ
รุ่นแรกได้เลย
ฮะ
ฝากระ
เฮ้ยเครื่องบินนี่คนถามหาอะไรได้เนี่ย
ฝากระโปรงรุ่นใด
ฮะ นี่เอฟ
รุ่นใด
สิบแปด นี่แพงเนี่ยเขาขายตัวละพันหมดเลยเนี่ย
ไม่อีหลี
ตัวละพันหมดเลยเนี่ยเนี่ย เอฟ สิบแปด นี่ เนี่ย
หายากพร้อมเลย
งาน นี่นี่นี่ เอฟ สิบแปด เอฟ สิบแปด ขายเครื่องบิน
รุ่นนี้เขาเรียกรุ่นหัวจรวด มันหัวยาว
หายากเด้นี่มันจะมีโหนกเนี่ยนี่โหนกนี่
งาน
หัวตัวนี้บางรุ่นไม่มีโหนกกลางเด้ บางรุ่นไม่มีแขบตรงนี้เด้นี่ เนี่ย นี่ นี่ครับมันจะมีน็อตจับอยู่ข้างหน้าโอ้ขายแล้วครับนี่ผม ตัดแล้วคันนี้นะฮะ
ที่เขาถามว่า เรียบเลี่ยมก่อน
เอา ขายตัวละหนึ่งพันไม่รวมส่ง นะครับนี่ผมเคยได้มาตัวหนึ่งอยู่
เอฟซีมาเสื่อน
นะ เป็นเป็นกัวนะกัวชุบนะนี่ ไม่ใช่เหล็กนะนี่ตัวนี้
มันมันกลัวขึ้นเหล็ก
นี่มันจะเข้ากับมุมพอดีเลยนี่เห็นไหมนี่โอ้ย เอาเดี๋ยว มาแจ้ง ประเด็นดราม่านะครับตอนผมทำคลิปไป ช่วง เดือนสองเดือนมั้งนะฮะผมเริ่มไม่มีเวลานะฮะก็เลยเห็นหัวยาวกำลังตัดนี้ นะฮะก็เลยวันนี้จะมาถ่ายคลิป นะแจ้งประเด็นดราม่าที่เขาพิมพ์มาว่าคลิปนั้นก็คนดูสี่ห้าแสนนะฮะ คันที่ผมลงใหม่ๆช่วงนั้นนะลงในเพจใหม่ๆว่า รถมือเดียวป้ายแดงรถจอด เกือบยี่สิบรถเกือบยี่สิบปีบ่คันจอด
หัว
บ่คันเทน ล้อมันติดไหม เขาว่าเขาโบเสือ ว่าจอดสิบกว่าปี จอด
กันพญกันพญจ้อยไปเอา
เออมันไม่ใช่จ้อยไปเอามาบ่ได้
เออ
นะเขาว่าเขาโบเสือเขาว่าเป็นอย่างไรคือว่า คือว่ายางมันคือบ่หัวว่าซั่น เขาว่าเป็นอย่างยางทำไมไม่รั่ว ทำไมยางตึงๆอยู่นะฮะ เอาเดี๋ยวมาแจ้ง จะให้มันไม่รั่วได้ไงนะฮะเออจะให้มัน รั่วได้ไงก็ต้องเติมนะครับเพราะว่าตอนไปซื้อนี่ ไม่ใช่คันนี้ไหมตอนไปซื้อเนี่ยโอ้โห ยางแบนทั้งสิบเส้นเลยล้อติดทั้ง เกือบ ล้อสิบล้อใช่ไหมติดเกือบทุกล้อน่ะล้อหน้าเนี่ยติดเลย ล้อหลังเนี่ยจนได้ถอดโบกี้ออก ตอนนั้นอ่ะ ผมลืมถ่ายผมก็ไม่ค่อยมีเวลานะผมทำหลายอย่างเกิน นะฮะ ก็ เขาบอกว่าล้อไม่แบนนะฮะ มันแบนนะครับแต่เราเติมนะครับถึงจะเคลื่อนย้ายได้นะถ้าไม่ อ่า ถ้าไม่เติมมันก็มาไม่ได้นะทั้งจ้างหัวลากนะไปดึงมาดึงออก ทั้งจ้างหัวลากทั้งจ้างอะไรดึงออกมาก็ออกมาไม่ได้นะรถยกเขายังปวดหัวเลย นะฮะเขาก็ต้องได้มายก ยกขึ้นยกหน้าขึ้นสูงๆแล้วก็ ล้อข้างนี้ก็ถอดออกอย่างนี้นะครับแล้วก็เอาโซ่ห้อยใส่กับคัสซี แบบว่ามันมีแค่แปดล้อเองนะคู่นี้เอาออกอย่างนี้ นะฮะ อ๋อก็แจ้งไป นะฮะว่าถ้าเห็นอยู่นี่มันล้อไม่รั่วหรอกครับเพราะว่าเราเปลี่ยนมาหมดแล้วนะ ก็ อาจจะ ดูบางคนก็เพิ่งดูแป๊บเดียวก็คอมเมนต์เลยนะฮะ สนุกเลย นะฮะ พวก เกรียนคีย์บอร์ดนะ อ่ะก็ไม่เป็นไรก็ความคิดเห็นต่างกันก็ไม่เป็นไรนะฮะก็ รับชมไปนะฮะ ชมเพื่อความบันเทิงความรู้เล็กๆน้อยๆบางอันก็มีความรู้บางอันก็อาจจะไร้สาระหน่อย ก็ว่ากันไปนะครับ เอาทีนี้ก็มา ปิดตำนานคันนี้นะฮะเอามาจากนครสวรรค์ อันนี้ก็ตัดเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็มีอะไรขายบ้างนะเบรกนี่ดีอยู่นะนี่ปั๊มเบรก <coughs> หม้อลมเบรกวาล์วใหญ่ของใหม่ นะฮะถังน้ำมันล็อกกี้เฟืองท้ายฟูโซ่สองเพาโบกี้หักนะตัวนี้ <coughs> เกียร์กลางนะเกียร์กลางอยู่ดี ขาย นะยางขายมาแล้วนี่หายไปแล้วคู่หนึ่ง เนี่ยยางเก้าร้อยมาทีนี้มาเอานะฮะยางเก้าร้อย เหลืออยู่ประมาณเจ็ดเส้น ข้างหนึ่งแตกไปแล้วนะฮะเครื่อง อี เอช เจ็ดร้อยเกียร์ อี เอช หกเกียร์ หกเกียร์แล้วมั้งนี่ นะหกเกียร์ นะเครื่องก็แห้งดีอยู่นะครับเครื่อง เนี่ย คันหน้าหัวยาวไปใส่รถคีบอ้อยพวงมาลัย นี่พวงมาลัยผมจะบอกพวงมาลัยเขาว่าเอาไปใส่รถอีแตนอะไรเขาว่ามันใหญ่นะแต่ อยู่ที่โคราชน่ะ เขาหากันให้ควักเลยนะเนี่ย คือเขาบอกว่ามันยาวใช่ไหม นะฮะเขาก็จะไปตัดตรงนี้กลึง ตัดตรงนี้ไปกลึงต่อใส่กับคันเดิมแล้วก็ตัดตรงนี้ครับแล้วก็ใส่ข้ออ่อนแล้วก็ใส่ลูกปืนเขาจะอัดลูกปืนเข้าไปแล้วก็ เป็นข้ออ่อนไปเลยนะตัวนี้ คุณคิดดูล่ะหัวยาวสิบล้อนี่พวงมาลัยธรรมดาเนี่ยมันเบาไหมเวลาขับ นะเวลาขับเนี่ยมันเบาไหม นะฮะแล้วเราเอาไปใส่รถอีแตนเนี่ยคิดเอาล่ะมันจะเบาขนาดไหนนะฮะขนาดนี้ยังเบาเลยนะนี่ขนาดยังขับได้อยู่นะพวงมาลัยพวกนี้ ถ้าไปใส่อีแตนมันจะ ยิ่งเบากว่าเดิมนะฮะ ยอย เฮ้ยไม่ใช่ยอยไอ้ข้ออ่อน โชคหน้าครับโชคหน้าเป็นหูทั้งสองเลย ไม่ใช่หูเป็นเออน็อตร้อยเนี่ยทั้งสองเลย นะฮะ เนี่ย ข้ออ่อน มี แล้วก็นี่เครื่อง อี เอช เจ็ดร้อย เราไม่ต้องมาดูสังเกตไหนนี่ดูสังเกตนี้ถ้าเป็น เอช โอ นะมันจะเป็นเหล็กหล่อ นะฮะแต่ตัวนี้มันเป็นยางนะฮะเป็น อี เอช เจ็ดร้อย ใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับ oil cooler นะ ตัวนี้ไม่มีปั๊มลม ตัด แยกชิ้นส่วนมีทะเบียนครบนะคันนี้ โอ้เครื่องแห้งดีจริงๆเลยนะ นะฮะนี่มันจะมีเยิ้มน้ำมันตรงนี้เยิ้มออกหน่อยหนึ่งครับ ถือว่าแห้งอยู่นะฮะ มีอะไรขายบ้างโลโก้ แล้วก็เครื่องบิน นะฮะเครื่องบิน ตัวละพัน ข้างในมีอะไรบ้างไหม ไม้โอ้โหสวยๆเลย
ตัวนี้เงาเลยบ่
พื้น มีอะไรอีกน่าจะมีแค่นี้แหละนะฮะแล้วก็แหนบนะ แหนบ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 ตัวไหนเนี่ยเออแหนบหน้านี่จะใส่รถบรรทุกหกล้อได้นะครับ เหนียวดีแหนบสมัยเก่าเนี่ย บรรทุกหน้าเจ็ด นะฮะหน้าเจ็ด ตัวนี้จะเป็นแหนบหน้าของหัวยาวเนี่ยข้างหลังจะเป็นหน้า หน้าเจ็ดนะฮะของหัวยาวจะเป็นหน้าเจ็ดหน้าหลังเลย เอาก็แยกครับนะฮะเจ้าคุณปู่ ก็ใครหาอยู่นะฮะก็ลองมาดูนะครับแต่ผมว่าผมลงคลิปไปผมเชื่อไหม ตัวนี้แหละนี่จะบินก่อนเพื่อนเลยนี่ จะหายก่อนเพื่อนเลยนี่เพราะว่าคนสั่งผมอยู่แต่ผมไม่ได้ไม่รู้เบอร์โทรอยู่ไหนไม่รู้ นะฮะเครื่องบินเจ็ตเอ้ยไม่ใช่เจ็ตหรอกนี่ เอฟ สิบเจ็ด F นะฮะ เอฟ สิบหก เอฟ สิบหก ครับ นี่เครื่องบินขับไล่ นะหายากนะตัวนี้ เอาไปใส่รถไม่จำเป็นต้องไปใส่รถหัวยาวนะครับไปใส่รถ รถกระบะรถอะไรนะครับไปเจาะรูแล้วก็ทำแบบมันให้สวยๆรถคัดทรงคลาสสิกดัดทรงดัดสันหมดแล้วนะ เพราะว่ามันเป็นพวกอนุรักษ์แล้วนะฮะไม่มีใครผลิตแล้วมั้งแบบแบบนี้ เนี่ย เนี่ย เอาก็ฝากไว้ด้วยนะฮะ กับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะฮะคิดจะซื้อคิดจะขาย คิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ